อะไรคือความจริงครับ
ครูจันตะวันท่านจะชอบพูดว่า ให้ เห็นความจริงเนี่ยตามความเป็นจริงนะว่า แล้วอะไรคือความจริงวะ เกิดคำถามขึ้นในใจ แล้วก็ไปถามท่านเหมือนกันนะ ครูอาจารย์ครับ ความจริงคืออะไร ท่านก็ว่า ของเขาก็จริงของเราก็จริง อ่ะ ถ้าของเขาก็จริงของเราก็จริง และอะไรคือความถูก เพราะเราไปหมายเอาความจริงกับความถูกต้อง ทำไมมันได้ทะเลาะกันวะในเมื่อมันจริงทั้งสองอย่าง คำว่าจริงคำเดียวนี่เราเข้าใจผิด เราไปหมายเอาว่าความจริงต้องเป็นความ ถูกต้องและดี ทุกอย่างมันจริงของมันอยู่แล้ว นะร้อนก็จริงหนาวก็จริง ทุกข์ก็จริงสุขก็จริง ได้มาก็จริงเสียไปก็จริง พบเจอก็จริงจากก็จริง เห็นอยู่ก็จริงไม่เห็นอยู่ก็จริง รู้อยู่ก็จริงไม่รู้อยู่ก็จริง ทุกสรรพสิ่ง เป็นของมันอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นตามความเห็นของเรา แต่ความเห็นของเรานั้น เอาไปตัดสินความจริงที่มันปรากฏอยู่เท่านั้นเอง ว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่นคนโกหก คนพูดไม่ได้พูดเรื่องจริง นะแล้วก็ไปตัดสินเขาว่าเขาไม่ดีนั่นคือความเห็นเรา นะแต่ความจริงล่ะเขาพูดโกหก มันถูกแล้ว นะ คนพูดจริงก็เช่นกัน นะเขาพูดจริง มันก็ถูกแล้ว เขาพูดไม่จริงก็ถูกแล้ว นะคนดีก็ถูก คนไม่ดีก็ถูกทุกอากัปกิริยาที่ปรากฏขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมืดเป็นสว่าง นะทั้งภายนอกและภายในใจ ล้วนเป็นความจริงที่ปรากฏขึ้น มันเป็นของมันอย่างนั้น เราแค่รู้จักมันเท่าที่มันปรากฏแล้วก็ปล่อยมันผ่านไป อย่าเอาความเห็นไปแทรกสภาวะความจริงนั้น จงเห็นเท่าที่มันปรากฏแล้วก็ปล่อยมันผ่านไป สัมผัสอารมณ์เท่าที่มันปรากฏแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปประหนึ่งเรา สัมผัสกับอุณหภูมิความร้อนความเย็น บางวันมันก็เย็นสบาย บางวันมันก็ร้อนอบอ้าว นะแค่รู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นแล้วก็ปล่อยมันผ่านไป ปล่อยมันผ่านไป เพราะทุกสรรพสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นของมันเช่นนั้นนั่นเรียกว่าความจริง นะ แต่ระดับลึกซึ้งลงไปก็จะลึกซึ้งลงไปลึกซึ้ง แม้แต่ความจริงที่ปรากฏก็ไม่จริง แม้แต่ความไม่จริงนั้นก็เป็น